จงเขียนคำและเลือกคำไปแต่งประโยค นักเรียนจะแต่ง 3 ประโยคขึ้นไปจนถึง 10 ประโยคเลยก็ได้นะคะ หรือจะแต่งเพียงแค่ 5 ประโยคก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกของนักเรียนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนก็เขียนวันที่นะคะ ขีดเส้นใต้นะคะ แล้วก็เขียนคำนะคะ คำแรกนะคะ ในข้อที่ 1 คือคำว่ามะม่วง นักเรียนสะกดตามครูนะคะ มอะมะ มออัวงอมวง ไม้เอกม่วง มะม่วง นักเรียนเขียนซ้ำสองครั้งนะคะ คำที่สองคำว่ากระโปรง กรอะกระ ปรโองอโปรง กระโปรง ข้อที่ 3 นะคะ ความสูง ควอาโมความ สอูงอสูง ความสูง ข้อที่ 4 นะคะ ผัดกะเพรา ผออะดอผัด กอะกะ พรอเอาเพรา ผัดกะเพรา ข้อที่ 5 นะคะ ซีอิ๊ว ซออีซี ออีวออิว มิตีอิ๊ว ซีอิ๊ว ข้อที่ 6 นะคะ การงาน กอานอการ งอานองาน การงาน คำว่าการนะคะ รอเรือเป็นตัวสะกดมาตราแม่กนนะคะ คุณครูก็อ่านแบบนอนหนูสะกดนะคะ อ่านอีกครั้งนะคะ กอานอการ งอานองาน การงาน คำที่ 7 นะคะ ธรรมดา ทออะมอธรรม มออะมะ ดออาดา ธรรมดา คำที่ใช้รอหันนะคะ จะอ่านออกเสียงแบบเสียงอะนะคะ ทออะมอธรรม มออะมะ ดออาดา ธรรมดา คำที่ 8 นะคะ คำว่าสบายนะคะ สออะสะ บออายอบาย สบายนะคะ คำว่าสบาย สะอ่านออกเสียงสระอะ แต่ไม่เขียนสระอะ แต่เวลาอ่านต้องอ่านออกเสียงสระอะนะคะ ต่อไปคำที่ 9 นกอินทรี นอโอกอนก ออีนออิน ซออีซี นกอินทรี สังเกตนะคะคำว่าซีนะคะทอทหารรอเรือสระอี คุณครูจะอ่านออกเสียงเป็นซอโซ่นะคะทอทหารรอเรือเป็นคำที่มีเสียงควบกล้ำนะคะ เป็นคำควบกล้ำไม่แท้ รอเรือควบกล้ำกับทอทหาร เราจะเปลี่ยนจากเสียงทอทหารรอเรือเป็นเสียงซอโซ่นะคะ จะอ่านเป็นคำว่าซีนะคะซออีซี ข้อที่ 10 นะคะคำว่าร้องเพลงนะคะ รอองอร้องไม่โทร้อง พอรอเองอเพลง ร้องเพลง เมื่อเขียนเสร็จแล้วทั้งสองครั้งนะคะ นักเรียนก็ขีดเส้นใต้ และเขียนชื่อ นามสกุล และเลขที่นะคะ ต่อไปนะคะนำคำที่ฝึกเขียนมาสักครู่นะคะ มาแต่งประโยคนะคะ นักเรียนก็เขียนหัวข้อว่าแต่งประโยคเสร็จแล้วเขียนข้อ1นะคะ คำว่ามะม่วงคุณครูแต่งให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ฉันชอบกินมะม่วงนะคะ ข้อที่2กระโปรง ข้อที่3ความสูง ข้อที่4ผัดกะเพรา ข้อที่5ซีอิ๊ว ข้อที่6การงาน ข้อที่7ธรรมดา ข้อที่8สบาย ข้อที่9นกอินทรีข้อที่10ร้องเพลง เสร็จแล้วขีดเส้นใต้ และเขียนชื่อนามสกุลและเลขที่นะคะ นักเรียนก็แต่งประโยคตามครู แบบข้อที่1หรือว่าจะแต่งเอง ก็ได้นะคะ ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ คุณครูขอให้นักเรียนฝึกเขียนและก็จำคำที่เขียนและอ่านให้ได้นะคะ สวัสดีค่ะ